ปูมาครับนี่ ปูมากับน้ำนะครับ นี่ครับ นี่จะเอามาทดสอบนะครับ เอามาทดลองเลี้ยงนะครับนี่ปูเป็นปูสายพันธุ์พื้นบ้านเลยแหละนะครับ อันนี้คือปูอุบลนะครับ นี่ครับ ตัวเป้งๆเลยนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับไอ้ตัวเล็กก็มีนะครับ นี่กำลังจะแยกอยู่นะครับ ต้องแยกไซส์นะครับ นี่เพิ่งได้มาครับ ซื้อมานะครับ จะเอามาเลี้ยง ทดสอบเลี้ยงนะครับโอ้โหสู้กันอีก ก็จริงๆก็ ว่าจะทำอีกคลิปอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพูดให้ฟังนะครับ อันนี้ก็ได้มาว่าจะเลี้ยงใส่ฟิวเจอร์บอร์ดไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ กลัวมันไต่ออกนะฮะ กำลังคิดอยู่ อาจจะเป็นบ่อปูนนะครับ บ่อปูนที่ใช้เลี้ยงปลานะครับ อันนี้ก็ฝนตกครับ บรรยากาศก็ชิวๆครับ วันนี้ฝนตกเนี่ย ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เลยนะครับ อันนี้มันก็จะตัวใหญ่นะครับปลาปูตัวใหญ่มากนะครับ จะเปิดไฟให้ดูครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้คือสายพันธุ์อุบลนี่แหละครับ สายพันธุ์ จังหวัดอุบลครับนี่ สีจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นปูนานะครับ ปูนาสายพันธุ์อุบลนะฮะ พอดี น้องๆเขามาขายก็เลยซื้อไว้จะมาทดสอบเลี้ยงครับแต่ตัวนี้สวยมากครับ ดูสีดิฮะม่วงทั้งตัวเลย ม่วงทั้งตัวเลยครับ ตัวเมียด้วย เดี๋ยวให้ดู นี่ฮะสีม่วงเลยฮะ ม่วงออกชัดมาก เดี๋ยวจะเอาด้านหลังให้ดูครับ ด้านหน้าให้ดู อุ้ยดูสิ สีแตกต่างกับตัวอื่นนะครับนี่ อันนี้ตัวผู้นะครับกล้ามจะใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวเมียก็จะ กล้ามเล็กนะครับ แต่ตัวเมียตัวนี้สวยมากนะครับ สีน้ำเงินม่วงเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเอาไฟฉายวางกัน วางกันอย่างนี้เลย นี่ครับ สีม่วงเลยฮะ สีม่วงเลย อันนี้ก็ตัวเล็กๆนะครับนี่ตัวเล็ก ไซส์นี้นะครับ ผมจะลองเลี้ยงดูนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าจะเลี้ยงรอดหรือเปล่านะครับ แต่ไปศึกษามาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะรอดนะครับ รู้วิธีมาละนิดหน่อยนะครับอุ้ยนี่ข้างในก็เป็นสีม่วงนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเลี้ยงดูนะครับ ศึกษาวิธีการเลี้ยงนะครับ ก็ฝาก ติดตามไว้แล้วกันนะครับ ว่า ผมจะเลี้ยงแบบไหนนะครับ แล้วก็เลี้ยง ได้เป็นพ่อแม่พันธุ์หรือเปล่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวในอนาคตไม่แน่เราอาจจะมีขายก็ได้ครับ <laughs> อันนี้กำลังทดลองเลี้ยงอยู่นะครับ ดูเขาใส่ ไอ้อะไรล่ะ ถุงเขียวมาให้นะครับนี่ แบบนี้ก็ดีครับเขาจะขยับตัวไม่ได้ ก็จะไม่หนีบกันนะครับ อันนี้เขาเริ่มนอนละ นอนทับกันเลยนะครับ คิดว่าพรุ่งนี้จะเอาลงบ่อนะครับ วันนี้คงลงไม่ทันจะได้แค่ คัดแยกนะครับคัดแยกเนาะ พรุ่งนี้ถึงจะลงบ่อ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้เลี้ยงปูนานะครับ อันนี้คือปูนา สายพันธุ์อุบลเลยล่ะนะครับ ไม่ใช่สายพันธุ์อื่นนะครับ เก็บมาจาก ต่อจากคลิปแรกตอนเช้าครับเก็บมานะครับ ก็คือวันนี้ ฝนตกนะครับฝนตกหนักนะครับพายุอะไรโอฮึนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ มาก็ทำให้ น้ำก็ขึ้นมาเขาก็ ดักปลากันนะครับแล้วก็เก็บปูมาขายนะครับ ผมก็เลย ซื้อไว้นะครับ โอ้สีม่วงสวยจริงๆครับ ดูครับตัวอ้วนด้วยครับขอบอกตัวอ้วนมาก โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะพาดูปูนี่แหละฮะก่อน รอคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะทดสอบทดลองเลี้ยงดูนะครับ นี่ครับเป็นปูสายพันธุ์อุบลนะครับ สายพันธุ์พื้นบ้านเลยนะครับเก็บแถวแถวบ้านนี่แหละนะครับ เขาบอกว่าเอามาดองก็อร่อยครับเป็น ปูนาบ้านเราเลยนะครับแล้วก็ทอดอร่อยนะครับ เนื้อแน่นนะครับ ครับ งั้นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมา ต่อคลิปถัดไปให้นะครับว่าปูที่ผมกำลังจะทดสอบเลี้ยงเนี่ย จะรอดไม่รอดนะครับ จริงๆก็น่าจะรอดนะครับมีแต่ตัวสวยๆเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยครับ โอเคครับถ้ายังไงก็ มีคำถามมีคำอธิบายนะครับหรือมีคำแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับดูตัวม่วงๆนี่ครับ วิ่ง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 กันใหญ่เจอไฟ โอเคครับครับสวัสดีครับผม